สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่อง ซียูฮาดี จะพาทุกท่านไปพบกับบรรยากาศการหาปลาของเด็กๆกันนะครับ มาลุ้นกันว่าวันนี้เด็กๆจะหาปลาได้หรือเปล่านะครับ
โอเค วันนี้เราจะแบ่งเป็น2ทีมนะครับ ทีมผู้หญิงมีนาตากับต้นข้าวนะครับ จะใ
ใช่
ช้หินเป็นอุปกรณ์ส่วน
ผู้ชายใช้หิน
ผู้ซีกับภูผานะครับใช้หินและมือนะครับ
ใช้หิน
โอเค มีไหมครับ
ไม่มี
วันนี้จะได้กินไหม
ได้กิน ถ้าเราอ่ะไม่อยากให้มันเห็นพวกเราเราก็ทำแบบนี้ไปเลยค่ะ นี่รอมันเลยค่ะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ออกไปใกล้ๆค่ะ ไม่ได้ผลนะคะตอนนี้เรายังหาไม่เจอเลยพวกผู้ชายเขายังไม่หาเจอแต่เรา
ที่มันมีสาหร่ายเพราะมันชอบสาหร่าย ผ่านมา10 นาทีแล้วหาไม่เจอ เอาไปหาตรงนู้นป่ะ
มันชอบอยู่ตรงซอกตรงดินนี่แหละ
โอ้เอาแล้วลงไปดูปลาลงไปดูปลา
ข้างล่างมันตรง ปลามันจะชอบอยู่ที่ตื้นๆนะ ตื้นๆนะเราจะไปกันตรงนู้นตรงนู้น
เราจะไม่บอกผู้ชายเพราะว่าเดี๋ยวผู้ชายเขาจะรู้
เพราะก่อนแรกอ่ะเราเห็น ปลาอยู่ตรงนู้น
พ่อลองมาหา
ไหนน้ำเสนอหน่อยว่าเอาอะไรจ้าป๋า
เพราะเมื่อกี้ผู้ชายแย่งพวกเราไปนะคะผู้ชายเปล่าค่ะแต่เราไม่นับถือแต่เรามีค่ะ
ดูผู้ชายดูผู้ชายเขาไปนู่นแล้วค่ะนู่นนู่นนู่น เขายังไม่กลับมาเขายังไม่บอก
ใช่ เมื่อกี้เรานำเขาไป3 ตัวนะคะเมื่อกี้
ถ้าเขาเอา
ที่เรานำเขาไป3 ตัวนะคะเมื่อกี้
ถ้าเขาเอาไปวางตรงนี้เราก็ขโมยไปสิ ฉันเป็นปลาฉันเป็นปลานะคะทุกคน เรามาแกล้ง ปลาว่าเราเป็นปลา มาเจอ นี่เราได้มา3ตัวนะคะทุกคน กี่ตัวเรียว
สอง
3ตัวแล้วนะคะทุกคน
สามสี่ เฮ้ยหลายตัวนะ
เฮ้ยขอนะโอ้ ดิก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 
นี่นะคะทุกคนเราได้ค่ะ
แม่ แม่
นี่ นี่
อุ้ย
ได้ไหม ได้ไหมปีนี้ได้ไหม ไม่ได้ให้ตัวเลย
ผม
มากี่ชั่วโมง
คุณซื้อบอกว่าจะ 1 1 1
1 ชั่วโมงแล้ว
10 ชั่วโมงเป็นชาติอ่ะ
พลาดยังไม่ได้อ่ะ
ปลา
เอาปลาไว้นะ
โอเคครับ รอนะครับปลา